รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา C K News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำเหล่าประสบนิกรนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พร้อมทั้งรำบวงสรวง พระนารายณ์มหาราช และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำประสบนิกรชาวจังหวัดลพบุรีพร้อมใจกันนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยกันอย่างสวยสดงดงาม ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์จำนวน หกสิบ รูป โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณ พระวชิระจริยาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เดินออกรับบิณฑบาตเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและเมืองลพบุรี พร้อมทั้งร่วมกันประกอบพิธีสงฆ์และบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของจังหวัดลพบุรี อายุกว่า สามร้อย ปี ซึ่งเป็นที่เสด็จออกรับคณะราชทูตจากประเทศ ต่างๆ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และถือเป็นพระที่นั่งองค์เดียวที่อยู่นอกกรุงศรีอยุธยา และพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งพิมานมงกต เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทรงโปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์พระนารายณ์ราชนิเวศ และสร้างพระที่นั่งพิมานมงกุฎขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เป็นที่ประทับเมื่อครั้งเสด็จประพาสเมืองลพบุรี โดยภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์และพิธีได้มีการรำบวงสรวงจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน พร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีกว่า สามร้อย คน รำบวงสรวงถวายดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บริเวณหน้าพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท นอกจากนี้ภายในงานยังจัดการแสดงโขนชุด พระคันเนตรเสียงาจากคณะอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จากนั้นมีการแสดงฟันดาบคู่ และศิลปะแม่ไม้มวยไทย มวยคาดเชือก ประกอบในพิธีบวงสรวงอีกด้วย สำหรับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปีถือเป็นวันสำคัญของประสบนิกรชาวจังหวัดลพบุรี และชาวไทยทั่วประเทศ ถือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาเมืองลพบุรี เป็นราชธานีแห่งที่สองรองจากพระนครศรีอยุธยา เมื่อ สามร้อย กว่าปีที่ผ่านมา และถือเป็นช่วงยุคทองของสยามประเทศ ที่ชาวลพบุรีจะพร้อมใจกันแต่งกายโดยชุดไทยทั้งเมือง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อลพบุรีและชาวลพบุรีอย่างหาที่สุดมิได้
เป็นยังไงครับหงปีกหักไปแล้ว หักไหมน่ะหักไหม ปั้งเข้าไปอีกหนึ่งดอก
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตลอดทั้ง